สวัสดีครับผมอาร์ตจาก ARTY DIY นะครับกลับมาพบกับผมอีกสักหนึ่งคลิปครับแน่นอนครับโอ้โหวันนี้ผมมากับ Product ใหม่อีกแล้วนะค่ายนี้เขาออกรัวๆเลยนะฮะช่วงนี้ตัวนี้เป็นเลื่อยชักไร้สายนะฮะจากแบรนด์ MASARU รุ่น SCSR สี่สี่ห้า เอ็น ครับแน่นอนถ้ามีคำว่า N เมื่อไหร่แปลว่าตัวนี้คือตัวเปล่าไม่มีแบตเตอรี่และที่ชาร์จครับตัวนี้นะฮะเป็นสินค้า Product ใหม่ล่าสุดจากทาง MASARU เลยนะฮะเพิ่ง launch ออกมาไม่กี่วันเองผมก็จัดมารีวิวกันเลยนะฮะตัวนี้ตัวนี้นะฮะเขาจะ launch ออกมาสองรุ่นนะฮะก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งแต่ว่าของมันหมดนะผมเลยได้แค่รุ่นนี้มานะครับก็เลยจัดรุ่นนี้มาก่อนตัวนี้จุดเด่นคือระยะชักใบเลื่อยนะฮะตัวนี้ระยะชักจะอยู่ที่ยี่สิบแปดมิลลิเมตรเลยนะครับแล้วก็รอบการชักนี่จะอยู่ที่ สี่พัน รอบต่อนาทีเลยนะฮะพลังงานเนี่ยแปดร้อยห้าสิบวัตต์ครับตัวนี้ก็สามารถใช้กับแบตเตอรี่ Power Turbo ของเขาได้นะฮะหรือจะเป็นแบตเตอรี่ขั้ว DIY นะครับของ Third Party ได้ทั้งหมดเลยนะครับก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมเอาไปเลือกใช้กันได้เลยนะฮะตัวนี้ตัวนี้สเปคนะฮะจะเป็นมอเตอร์ brushless นะครับก็ stroke length นี่ก็คือ ยี่สิบแปดมิลลิเมตรน้ำหนักนี่นะฮะ สองจุดหนึ่งสี่ กิโลกรัมโดยรวมผมลองเอามาจับเล่นๆดูแล้วน้ำหนักมีพอสมควรนะครับเพราะว่าตัวนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปจากทางแบรนด์เขาเลยนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะก็จะมีใบแถมมานะครับก็จะเป็นใบตัดไม้ฟันห่างๆแบบนี้นะฮะแล้วก็เป็นฟันถี่ๆที่เอาไว้ตัดพวกเหล็กพวกอลูมิเนียมหรือว่าอาจจะเป็นพวกท่อ พี วี ซี พวกนี้นะครับประมาณนี้และด้านนี้ก็จะเป็นด้านหลังกล่องของเขานั่นเองครับด้านหลังกล่องก็จะเป็นอินโฟกราฟิกประมาณนี้เลยนะฮะตัวนี้ก็ระบบล็อกใบเลื่อยนี่นะฮะก็จะเป็นแบบคุณภาพสูงปลอดภัยจับแน่นไม่หลุดนะเขาเคลมเอาไว้แบบนี้นะฮะก็เป็นแบบ Tool free นะฮะพวกนี้ก็คือเปลี่ยนใบเลื่อยเนี่ยไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรเลยแล้วก็มีสวิตช์ safety ใช้งานปลอดภัยนะครับระบบล็อกสองชั้นก็คือตัวนี้มันไม่ได้เป็นสปริงนะเท่าที่ผมได้ลองใช้งานเล่นๆแล้วนะครับก็คือกดดันเข้าไปเนี่ยมันจะล็อกมันจะกดสวิตช์ไม่ได้ถ้ากดมาอีกทีนึงมันถึงจะปลดล็อกถึงจะกดสวิตช์ได้นะฮะแล้วก็มีไฟส่องสว่างอยู่ด้านหน้านะครับประมาณนี้นะก็แน่นอนครับเลื่อยชักมันถูกออกแบบมาให้เป็นเลื่อยอเนกประสงค์นะฮะในการใช้งานในที่แคบๆหรือบางอย่างที่ไม่สามารถนำเครื่องมือชนิดอื่นเข้าไปตัดได้นะฮะเลื่อยชักก็จะตอบโจทย์นะครับแต่บอกไว้ก่อนนะครับเลื่อยชักจะไม่เหมาะกับงานละเอียดนะครับจะเหมาะกับงานหยาบๆมากกว่านะฮะแต่ว่าข้อดีของมันคือเวลาเราเอาไปตัดเหล็กนะฮะในพื้นที่ที่มันมีประกายไฟไม่ได้เนี่ยนะฮะตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์นะอย่างเช่นพื้นที่ Wi-Fi อย่างเงี้ยนะครับเลื่อยชักเนี่ยจะตอบโจทย์มากๆครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเลยดีกว่าฮะ ตัวนี้ก็จะบรรจุมาอยู่ในกล่องกระดาษฟูกนะฮะ ประมาณนี้เลยครับ สวยๆเลยนะฮะ โอเคและอันนี้ก็จะเป็นคู่มือของทางเขาครับ SCSR สี่สี่ห้า ครับแน่นอนครับ template เดิมอินโฟกราฟิกประมาณเดิมนะฮะก็จะบอกรายละเอียดไว้ประมาณนี้ครับความลึกในการตัดไม้ได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรเลยนะแล้วก็ความลึกในการตัดเหล็กเนี่ยห้ามิลลิเมตรครับโดยประมาณอย่างนี้เลยนะฮะขนาดใบตัดเนี่ยใส่ได้ตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบมิลถึงสองร้อยมิลลิเมตรนะครับประมาณนี้ก็โอเคอยู่นะ ผมชอบตรง stroke length นะครับ หรือว่าระยะชักของเขาเนี่ยได้ถึง ยี่สิบแปดมิลลิเมตรเลยนะ อืมมันดีจริง ๆ นะฮะ และแน่นอนครับขาดไม่ได้เลย ใบ คิว อาร์ ลงทะเบียนรับประกันออนไลน์เรารับประกันทั้งหมด เจ็ด เดือนครับ และนี่ก็เป็นสินค้าของเขานะฮะแต่อันดับแรกเดี๋ยวผมจะให้ดูใบแถมก่อน ผมแกะเอาออกมาแล้วนะ ใบแถมเขาจะมีประมาณนี้เลยครับ เรามาดูกัน จะมีทั้งหมดมาให้ สี่ ใบนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันที่ใบแรกก่อนเลยแน่นอนครับ ตัวนี้เป็นใบ แปด นิ้วนะฮะ หรือว่า สองร้อยมิลลิเมตรเป็นใบตัดไม้นะฮะเขาจะเขียนกำกับไว้เลยว่า wood หรือว่าไม้นะฮะ เพราะว่าฟันมันห่างประมาณนี้นะครับ อ่า อีกใบหนึ่งเป็นใบ หก นิ้วตัดไม้เหมือนกันครับ ฟันห่างนะ ก็ประมาณนี้ครับ ร้อยห้าสิบมิลลิเมตรความยาว ส่วนตัวนี้ครับ metal ใบตัดเหล็กนะฮะ สามารถตัดท่อ พี วี ซี ได้ ตัดอลูมิเนียมได้นะครับ หก นิ้ว ร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับ และใบสุดท้ายที่เขาแถมมาเป็นใบตัดไม้ หก นิ้วเหมือนกันครับ แต่ว่าโดยรวมตัวนี้ฟันจะละเอียดกว่าพวกตัวนี้ครับ เอา หก นิ้วเทียบให้ดูดีกว่าจะได้เห็นชัดนะ นะครับ ตัวนี้ก็จะละเอียดกว่า ตัวนี้ก็จะหยาบกว่านะครับ ประมาณนี้ ก็เลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมต่อหน้างานได้เลยครับ และนี่คือพระเอกของเราฮะ เรามาแกะดูกันเลยนะฮะ ตัวเครื่องเขาจะอยู่ในตัวกล่องกระดาษก็จริงนะ แต่ก็จะมีโฟม blocking แบบนี้มาให้นะครับ ก็สามารถเก็บได้ง่าย ๆเลยนะฮะ ส่วนถ้าใครจะหากล่องเครื่องมือเนี่ย ก็อาจจะต้องดูเป็นพวกกล่องเครื่องมืออเนกประสงค์นะครับ ไซส์ใหญ่หน่อย แล้วก็ใส่ blocking ตัวนี้เข้าไปประมาณนี้ครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันฮะ แน่นอนครับ อันดับแรกพลาสติกเป็น พี เอ หก จี เอฟ สามสิบ แล้วก็มีพวก grip ที่เป็น ที พี ยู สีดำแบบนี้นะฮะ ที่คุณเห็นเป็นสีดำทั้งหมดนะครับ จะเป็น ที พี ยู ทั้งหมดเลย อ่ะ ตัวด้ามจับก่อนครับ grip จะเป็นแบบเรียบเลยนะ อันนี้คือไม่ได้มี texture อะไรเลย แล้วก็จะมีเป็นขีดแบบนี้เพื่อรองสันนิ้วโป้งเราประมาณนี้ฮะ ส่วนด้านหลังนะฮะ ก็จะมีลายประมาณนี้ บอกไม่ถูกเหมือนกันครับ แต่ว่าลายจะอยู่ประมาณนี้เลยนะฮะ อาจจะเป็นรูปเหมือนสามเหลี่ยมนะฮะ ก็ดูสวยแปลกตาและดูใหม่ดูสดดีครับ ส่วนด้านล่างฐานแบตนะฮะ ก็จะเป็น grip เรียบๆเลยเลย สีดำแบบนี้นะครับ ก็โอเคดีนะ ดูแปลกตาดีครับ ด้านบนก็มีขีดประมาณนี้นะ แล้วก็ตรงส่วนนี้ด้านหน้าเครื่องนะครับ จะเป็นโลโก้แบรนด์ MASARU ปั๊มนูนขึ้นมานะฮะ ถัดมาอีกด้านหนึ่งจะเป็น name plate ของเขานะฮะ โมเดล SCSR ขีดสี่สี่ห้า นะครับ ตัวนี้เลยแล้วก็มี serial number ในการลงทะเบียนรับประกันฮะ ส่วนด้านข้างทั้งสองฝั่งตรงนี้จะเป็นยาง ที พี ยู เสริม texture และกิมมิคป้องกันการเลี่ยนนั่นเองครับ ประมาณนี้นะฮะ ก็โดยรวมดูสวยงามนะ ด้านล่างนี่ก็จะเป็นรูระบายอากาศของมอเตอร์ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะครับ อืม โอเคเลยฐานแบตเตอรี่ มีการให้ตัวได้ งานประกอบผมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี สวยงามดีครับ ประมาณนี้เลยนะฮะ แล้วตรงนี้ฮะไฮไลท์เลย มีปั๊มลึกคำว่า brushless นะครับ แหมดูซ่อนดีสวยงามนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรูระบายอากาศของมอเตอร์เช่นกันนะครับ ซ่อนอย่างนี้เพื่อป้องกันฝุ่นย้อนเข้าไปนะ อ่ะสวยงามดีครับทุกท่าน แล้วตรงฐานแบตเตอรี่ก็ยังจะมีรูระบายอากาศของบอร์ด เอ็ม ซี ยู แผงวงจรของเขานะฮะทั้งสองฝั่งเลยนะครับ อืมประมาณนี้นะฮะ ดูเรียบดูสวย มันดู modern ดีนะครับ ประมาณนี้ส่วนด้านหน้าตรงนี้เอาไว้จับประคองเครื่องได้เนี่ยก็คือจะเป็นยาง ที พี ยู นะครับหนึบๆเลย ตัวลายจะมีประมาณนี้ครับ ให้ความสักๆนิดนึงนะ ก็ถือว่าดูดีครับสวยงามเลยนะครับ และด้านนี้ก็จะเป็นตัวด้านหน้าเครื่องของเขานะครับ ตรงนี้จะเป็นหัว Tool free นะครับ ก็คือเราเลื่อนแบบนี้ นี่ครับ แล้วเราก็ใส่ใบถอดใบได้เลยครับ ง่ายๆ ไม่ต้องใช้เครื่องมือใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ครับ ปรับได้นิดหน่อยนะประมาณนี้ เนี่ยฮะ ประมาณนี้ครับ และนี่นะฮะก็จะเป็นตัวไฟ แอล อี ดี ที่ทางแบรนด์เขาแจ้งเอาไว้นะครับ อาจจะไม่ได้สว่างกระจายมากนะครับ สว่างเป็นดวงนิดนึงประมาณนี้ครับ ก็โดยรวมมันอยู่ประมาณนี้งั้นลองมาใส่แบตกันเลยดีกว่าครับสำหรับเลื่อยชักนะผมมองว่าเป็นตัวที่กินกระแสค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรอีกหนึ่งตัวนะฮะ เพราะฉะนั้นแบตเตอรี่ที่ผมจะแนะนำใช้งานนะครับ แนะนำเป็นถ้าเป็น หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ควรจะเป็น สิบ เซลล์ขึ้นไปนะครับ หรือว่า สอง parallel สี่ แอมป์อาว ขึ้นไปดีที่สุดครับ อืม แต่พอใส่ไปแล้วนี่คือสวยเลยนะ เข้ากับธีมเขาเลยนะครับ เพราะว่าตัวสวิตช์เขาเป็นสีแดงตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันก็จะเป็นล้อมรอบสีแดงแบบนี้สวยๆเลยครับ อันดับแรกพอใส่แบตเข้าไปไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นครับ อย่างที่บอกฮะตัวนี้เป็นสวิตช์ safety นะ มันจะมีปุ่มล็อกแล้วก็ปลดล็อกครับ อ่าถ้าเรากดล็อกเข้าไปอย่างนี้นะครับ มันจะกดไม่ได้นะฮะ แต่ถ้าเราปลดล็อกก็คือกดด้านนี้ครับ จะเป็นรูปแม่กุญแจปลดล็อกอยู่ดันเข้าไปปึ๊บ อ่า ก็จะกดใช้ได้นะครับ ประมาณนี้ และนี่คือไฟ แอล อี ดี ที่บอกครับ ประมาณนี้นะฮะ ถามว่ามันสว่างไหม ประมาณนี้ฮะที่ทุกท่านเห็นมันจะเป็นดวงกลมๆ อารมณ์เหมือนเป็นหลอด แอล อี ดี ธรรมดาเลย แล้วก็ใส่ตัวพลาสติกด้านหน้าเนี่ยครับเป็นอะคริลิกใสอย่างเงี้ยนะครับบังเอาไว้หน่อยประมาณนั้นเองครับ ไม่ได้มีอะไรมากมายสำหรับเรื่องไฟนะฮะสำหรับเรื่องไฟดูปกติทั่วไปครับ ส่วนในเรื่องของตัวพลังมอเตอร์ ผมบอกเลยตัวนี้แรงเอาเรื่องเลยนะ อันดับแรกผมให้ลองฟังเสียงก่อนนะครับ เอาแบบเต็มแรงเลยนะ กดทีเดียวเลย โอ้โหอย่างลั่นครับ สุดยอด แต่มันสามารถกดเบาๆได้โดยการกดสวิตช์ค่อยๆอย่างนี้ครับ นะฮะ เดี๋ยวผมลองไล่ระดับสวิตช์ให้ดูดีกว่านะฮะ อันดับแรกเบาๆครับ โดยรวมผมลองไล่ดูนี่ฮะ จริงๆเลยประมาณ แปด ระดับนะฮะ แต่ทีนี้ในการใช้งานจริงเนี่ย เราก็ต้องเกร็งๆนิ้วหน่อยนะ ประมาณนี้ครับ อืม แต่มันก็สามารถทำให้เบาได้นะอย่างเงี้ย จะไม่ได้มี soft start นะฮะ ในกรณีที่เรากดเต็มแรงเนี่ย มันจะปรืดไปเลยนะ ประมาณนี้ฮะ แรงเอาเรื่องเลยนะ เนี่ยช้าสุดจะอยู่ประมาณนี้ครับ โอ้โห สุดๆเลยนะ แต่จุดสังเกตผมอาจจะมองว่าตัวเสียงมันอาจจะมีการดังของเฟืองไปสักนิดนึงนะฮะ เฟืองที่เอามาขับตัวระยะชักของเขานะฮะ ตัวขับลูกชักนะฮะ แต่ด้วยความแรงเขาด้วยฮะ เพราะว่าความแรงตัวนี้มันค่อนข้างเป็นตัวท็อปนะ เคลมไว้ถึง แปดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ก็เป็นธรรมดาที่มันอาจจะต้องมีเสียงสักนิดนึงนะฮะ แต่ก่อนลองผมใส่ใบให้ดูสักนิดนึงนะครับ ผมจะใส่ใบตัดเหล็กให้ดูก่อนละกันนะฮะ เพื่อความปลอดภัยขออนุญาตถอดแบตก่อน เคลียร์ตัวเก็บประจุให้คลายไฟออกด้วยครับ อ่า เรียบร้อยปุ๊บ วิธีการใส่ง่ายๆเลยฮะ นี่เลยนะ หมุนมาตรงนี้ครับ ใส่ใบไปอย่างนี้ แล้วก็ปล่อยครับ เช็คดูว่าแน่นไม่แน่นโดยการดึงใบแบบนี้นะฮะ เนี่ย แน่นละ ใช้ได้เลย ใส่แบตเตอรี่กลับเข้าไปป้าบ แล้วก็ใช้งานครับ ว้าว อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองตัดไม้เบาๆกันก่อนนะครับ เป็นไม้ท่อนนะ โดยในส่วนนี้ก็จะใช้ใบตัดไม้นะครับ แปดนิ้วที่เขาแถมมาตัวนี้นะครับ ลองกันดูเลย ผมว่ามันหมูหมูนะพวกเนี้ย สบายๆแล้วดูทรง เอาแบบ รอบเบาๆดูก่อนนะ เนี่ยรอบเบาๆอยู่ประมาณนี้ เนี่ยมันเดินเบาได้นะ เออจุดเด่นมันนะครับ เนี่ยค่อยๆ ก็คือพูดง่ายๆว่ามันก็ไม่ได้แบบต้องรุนแรงอย่างเดียวนะ ก็แบบ เบาๆได้อยู่ เอ้ยตัดดีนะทำเป็นเล่นไปเหอะ เนี่ยเบาๆได้นะครับ โอเคนะ ผมจะลองเบาๆอีกทีนึงเนี่ย เนี่ยประมาณนี้กำลังสวย คือเบามากไปมันก็ไม่ได้ไง การตัดมันก็แบบจะนั่นเกินไปนะฮะ ก็ประมาณนี้กำลังดี เออ ตัดดีเลย โอเคนะ เนี่ยถ้าเราใช้แรงเกินไปใช่ไหมครับ จังหวะที่มันชักแล้วมันถีบตัวเนี่ย ต่อให้เราดันตัวแป้นตัวเนี้ยติดชิ้นงานนะครับ บางจังหวะมันก็ยังให้ตัวสั่นมาอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นบางทีมันก็ต้องกะเอารอบที่เราควรจะใช้งานจริงๆนะฮะ เนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะลองช้าๆนะครับ มันจะเหมาะสมที่สุดนะ เนี่ยผมว่าประมาณนี้กำลังสวย คือประเด็นนะตอนเนี้ยผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสั่นขึ้นมือขวาของผมที่จับเครื่องอยู่นะ เออตอนแรกนะ ถ้าเราเดินตัวเปล่าแบบเนี้ย มันเหมือนจะมีความสั่นขึ้นมาใช่ไหมแต่พอเราใช้งานจริงๆอ่ะเหมือนความสั่นตรงเนี้ยมันจะกระจายลงไปชิ้นงานแทนนะ ทำให้มันไม่สั่นสู้มือเราเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นมือขวาผมเนี่ยไม่ชาไม่อะไรเลยนะ ถือว่าโอเคนะฮะงั้นเดี๋ยวเรามาลองไม้ที่มันใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง เป็นไม้ท่อนแบบนี้ใหญ่ๆขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะครับ ในส่วนนี้ถ้าเราใช้รอบที่มันสัมพันธ์กับตัวชิ้นงานนะผมมองว่ามันไม่ค่อยสั่นนะแต่ถ้ารอบไม่สัมพันธ์กับชิ้นงานเมื่อไหร่เช่นช้าเกินไปหรือว่าเร็วเกินไปอันนี้สั่นครับ นี่ฮะไม้มันก็ค่อนข้างแข็งอยู่เหมือนกันนะอบแดดมานานแล้วฮะ ในส่วนเนี้ยตัวรางมอเตอร์เขาอ่ะรอบไม่ตกนะใช้งานได้ดีไม่มี drop เลยผมก็อาจจะแบบเดี๋ยวเบาเดี๋ยวเร่งไปเองนะฮะประมาณนี้เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะในส่วนรอบของเขาไม่ตกครับแต่ผมมองว่าใบที่เขาแถมมาอาจจะยังไม่ได้คมที่สุดนะแล้วก็ยังรักษาความคมได้ไม่นานเท่าไหร่เพราะจากเท่าที่ลองเจอไม้เนื้อแข็งเข้าไปนิดนึงนะตัดไป สองสาม ท่อนเนี่ยนะฮะความคมรู้สึกว่าจะ drop ลงไปกว่าตอนแรกเยอะเลย มันเลยทำให้ตัดแล้วใช้เวลาพอสมควรนะเหมือนความคมมันหายไปเยอะเลยฮะ อืม ประมาณนี้ฮะความคมมันเริ่มหายนั่นเองนะครับแต่จุดสังเกตอีกตัวหนึ่งสำหรับเลื่อยชัก MASARU ตัวนี้นะฮะคือเรื่องความร้อนไม่มีไม่มีจริงๆนะใช้งานตะกี้นะครับ มันยังแบบ ไม่เกิดความร้อนเลยเอาดินะจริงๆดูดีมากๆครับเพราะว่าการระบายความร้อนของเขาเนี่ยมันมีหลายรูนะมันเลยทำการระบายความร้อนของมันเนี่ยได้ดีมากๆเลยครับแล้วก็ไม่กินแบตเตอรี่ด้วย ถือว่าโอเคมากๆครับในจุดนี้นะสำหรับตัวชุดเลื่อยชักของเขาตัวนี้ครับมาเปลี่ยนเป็นใบตัดเหล็กแล้วนะฮะตัวนี้ก็เป็นใบแถมเช่นเคยครับใบหกนิ้วหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรของเขานะครับก็ประมาณนี้นะฮะเพราะว่าในส่วนของเลื่อยชักตัวนี้มันจะดีตรงที่ว่ามันไม่มีประกายไฟนะครับลองกันดู ขาดง่ายๆเลยครับแล้วก็ไม่มีประกายไฟย้ำว่าประกายไฟ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับไม่มีอะไรปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บมาให้เห็นเลยอันนี้นะฮะจอปอบางที่ถึงจะอนุญาตให้ไปตัดพวกเหล็กกล่องหรือว่าเหล็กอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับในไซต์งานนะเพราะว่าอย่างในไซต์งานบางไซต์เนี่ยนะครับที่มีวัตถุไวไฟเนี่ยเขาจะไม่อนุญาตให้ใช้ลูกหนูหรือว่าพวกเครื่องเจียร์หรือว่าการตัดเหล็กชนิดอื่นที่ทำให้เกิดประกายไฟเลยนะครับนะแต่ในส่วนนี้เลื่อยชักเนี่ยถือว่าดีมากๆจะตอบโจทย์ในงานตัดเหล็กกล่องเล็กๆน้อยๆนะฮะที่ไม่ได้ชิ้นงานที่มันหนาจนเกินไปเนี่ยนะฮะถือว่าโอเคนะครับลองกันดูอีกทีนึง ก็ย้ำคำเดิมครับถ้าใส่ใบที่มันดีๆนะครับคมๆนะฮะใบที่เป็นเฉพาะทางจริงๆเนี่ยยังไงก็ดีครับ ลองกันดูครับ เราสามารถกดสวิตช์เบาๆนะฮะโดยการ หา mark ในการตัดก่อนได้นะไม่ต้องแบบปลืดแรงไปเลยเดี๋ยวมันจะเลื่อนนะประมาณนั้นครับ สบายฮะโอ้โห แล้วก็ในใบตัดเหล็กตัวนี้นะฮะก็ยังสามารถตัดท่อ พี วี ซี ได้พวกข้อต่อหนาๆเนี่ยสบายเดี๋ยวผมลองตัดให้ดูครับก็จะเป็นพวกข้อต่อท่อประมาณนี้นะครับมันก็จะมีความหนาเพิ่มมากขึ้นนะฮะเดี๋ยวลองมาลองตัดกันดูครับ หมูหมูครับสบายสบายเลยนะฮะ เพราะว่าอยากให้ลองคิดสภาพนะเวลาเราอยู่ในจุดที่มันไม่สามารถจะใช้อะไรตัดได้นะครับแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันยังคล้องเข้าไปด้านหลังแบบนี้ได้เราก็ตัดสวนออกมาแบบนี้นะฮะ เนี่ยสมมติว่าท่อมันติดผนังอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันมีเนื้อที่แค่นิดเดียวอย่างเงี้ยครับแต่พอให้ใบเลื่อยมันเข้าได้ตัวเลื่อยยังพอเข้าได้นะครับแล้วก็ เข้าไปตัดจากด้านหลังออกมา มันก็ยังสามารถประยุกต์ใช้ได้นะสำหรับตัวเลื่อยชักนะฮะ จริงๆแล้วผมก็ถือว่าตัวเลื่อยชักตัวนี้นะครับ ก็เหมือนเป็นเครื่องที่เป็นอเนกประสงค์ multi-tool อีกสักหนึ่งตัวนะครับ เพราะว่า ในการตัดนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันโอเคหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตัดไม้ตัดเหล็กนะฮะตัดพลาสติก พี วี ซี นี่นะฮะขึ้นอยู่กับใบที่เราใช้แล้วเราก็สามารถใช้งานได้เลยนะ มันก็อเนกประสงค์มากๆครับ เพราะฉะนั้นช่างหลายๆคนเนี่ยอาจจะชอบตัวนี้เป็นพิเศษนะครับ แต่ในจุดนี้ผมก็ถือว่า MASARU ทำตัวนี้ก็ออกมาดีครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปของเขาความแรงใช้ได้เลยโอเค เดี๋ยวเราไปสรุปกันครับเอาละครับงั้นเดี๋ยวเรามาสรุปกันสักนิดนึงนะฮะสำหรับตัวเลื่อยชักตัวใหม่ล่าสุดจากทางแบรนด์ MASARU ที่เป็นตัวท็อปตัวนี้นะฮะรุ่น เอส ซี เอส อาร์ สี่สี่ห้า เอ็น ครับตัวนี้เป็นเลื่อยชักนะฮะที่มีขนาดระยะชักใบเลื่อยเนี่ยถึง ยี่สิบแปดมิลลิเมตรเลยนะครับผมก็ถือว่ามันก็ใช้งานได้ดีและที่สำคัญนะฮะตัวสวิตช์ trigger ของเราเนี่ยสามารถเลือก control ความแรงได้ตามปลายนิ้วเราเลยนะฮะแต่ก็สวิตช์เนี่ยจะค่อนข้างเบาถ้าเรากดแบบน้ำหนักลงไปเยอะหน่อยเนี่ยมันก็จะปลืดปราดปลืดปราดเลยนะฮะประมาณนั้นก็ต้องควบคุมนิ้วเราให้ดีนิดนึงในส่วนของเรื่องงานประกอบผมถือว่าดูดีนะดูแน่นหนาดีไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องก๊อกแก๊กอะไรนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะฮะแล้วก็ความแรงของตัวมอเตอร์ของเขาเนี่ยผมถือว่าไม่ตกจริงๆนะฮะเวลาเราตัดเจอ load หนักๆเนี่ยมันสู้เลยนะมันปรืดยาวเข้าไปเลยนะไม่มีปัญหาเลยนะฮะแต่เพียงแต่ตอนที่ผมใช้ตัดไม้เนี่ยผมใช้เป็นใบแถมตัวนี้นะครับมันก็เลยอาจจะความคมเนี่ยอาจจะไม่ได้คงที่ได้นานนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ใบที่มันดีๆหน่อยนะครับที่เขาทำมาเฉพาะทางกับงานตัดพวกนี้โดยเฉพาะเนี่ยความคมมันจะยิ่งดีมากๆแล้วมันจะตัดแล้วเบาแรงเราไปได้เยอะเลยครับนะในส่วนของตัวนี้ผมถือว่าดีงั้นเดี๋ยวเรามาสรุปเรื่องราคากันนะฮะตัวนี้ที่ผมได้มาจะเป็นตัวเปล่านะครับ เอส ซี เอส อาร์ สี่สี่ห้า เอ็น นะครับตัวนี้ผมบอกเลยเปิดมาราคาดีอีกแล้วนะราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับไม่แพงเลยนะครับแล้วก็จะมีชุดแบตเตอรี่หนึ่งก้อนกับชุดแบตเตอรี่สองก้อนให้ไปเลือกซื้อกันได้อีกนะครับก็ยังไงแล้วถ้าสนใจนะครับพิกัดสั่งซื้อที่รายละเอียดคลิปเช่นเคยนะฮะก็ยังไงแล้วฝากไว้ด้วยครับสำหรับเลื่อยชักตัวใหม่จากทางแบรนด์ MASARU นะฮะ เอส ซี เอส อาร์ สี่สี่ห้า เอ็น ครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ